เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ วันสถาปนาค่ายนเรศวรครบรอบปีที่ 70 ค่ะ วันที่ 27 เมษายน 2567 พลตำรวจเอกกิติทัศน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาค่ายนเรศวรครบรอบปีที่ 70 ที่กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีพลตำรวจโทยงเกียรติมนปานีต ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พลตำรวจตรีวันชนะธรรมเสมา ผู้บัญชาการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจภูธร ท้องถิ่น ฝ่ายปกครอง คณะแม่บ้านตำรวจ ภาครัฐ และภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีร่วมพิธี พลตำรวจเอกกิติทัศน์ได้ขึ้นแท่นรับความเคารพ ตรวจแถวกองเกียรติยศจากกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร จากนั้นได้เป็นประธานประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายเครื่องราชสักการะและพวงมาลัยดอกไม้สด พระบรมราชาอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทั้งนี้วันที่ 27 เมษายนของทุกปี ถือเป็นวันคล้ายวันสถาปนาค่ายนเรศวร เพื่อสดุดีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงกอบกู้เอกราชของประเทศจนเป็นปึกแผ่นมาถึงปัจจุบัน ในอดีตนั้นได้ทำการฝึกชายฉกรรจ์ให้มีความรู้ความสามารถในการกระโดดร่ม การใช้อาวุธพิเศษ ยุทธวิธีต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมในการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย โดยเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2497 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดค่ายนเรศวรและทอดพระเนตรการกระโดดร่ม การสาธิตการฝึกอายุธและยุทโธปกรณ์ต่างๆ จึงได้ยึดถือให้วันที่ 27 เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาค่ายนเรศวร